เรือใบที่อาจถึงยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนผ่าน กัวดิโอลาที่อยู่ท่ามกลางข่าวว่าอนาคตของเขาไม่แน่นอน สุดท้ายแล้วหัวเรือคนใหม่ของทัพเรือใบสีฟ้าจะเป็นใครหากเป๊ปตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ สวัสดีครับวันนี้อยากฟิลมี่ทีวีจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคตของชายผู้ชื่อว่าเป๊ป กัวดิโอลากับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และหากสุดท้ายเป๊ปออกจากซิตี้จริงใครจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาแทนเขาในตำแหน่งหัวเรือใหญ่ของเรือใบสีฟ้า โอ้โห อนาคตของเป๊ปมันกลายเป็นเครื่องหมายคำถาม มันมีข่าวลือต่างๆนานามากมาย กลายเป็นว่าสื่อหลายสำนักเอามาเล่นเอามาประโคมข่าวในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา และแน่นอนครับแฟนบอลเรือใบสีฟ้าก็คงคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่ายังไงก็อยากให้นายใหญ่ของพวกเขาอย่างเป๊ปอยู่ต่ออีกสักปีสองปีก็ยังดี เพราะเขาคือทุกอย่างของเรือใบสีฟ้าจริงๆ คนวางรากฐาน คนทำให้เรือใบสีฟ้าอยู่ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด และเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของทีม เป๊ปคือคนที่เป็นปูชนียบุคคลที่ทรงคุณค่าจริงๆสำหรับประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สิ่งนี้ไม่มีใครปฏิเสธ แต่เมื่อมันถึงเวลาครับ หากสุดท้ายมันถึงตรงนั้นจริงเราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตของเป๊ปจะเป็นอย่างไรต่อ แต่ฟุตบอลเนี่ยมันก็ย่อมมีการเปลี่ยนผ่านเมื่อมันถึงฤดูกาลของมัน และหากสุดท้ายเป๊ปไปจริง ใครจะเป็นคนที่เหมาะสมเข้ามานั่งตรงนั้นแทนที่เป๊ป เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ครับ ช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ มันมีข่าวว่า ซิกิเบกาลิสไตน์ครับ ซึ่งเป็นผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาเป็นคนที่สำคัญมากกับโครงสร้างและหลังบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป็นคนที่นำเป๊ป กัวดิโอลาเข้ามาคุมทีมในช่วงปี สองพันสิบหก หลังจากเป๊ปออกจากบาเยิร์น เบกาลิสไตน์ติดต่อกับเป๊ปครับและพูดคุยกับเป๊ปในการเสนอแผนงานการทำทีมและสุดท้ายเป็นคนที่โน้มน้าวใจเป๊ปมาคุมซิตี้ได้สำเร็จ เขาคือคนที่สำคัญมากเป็น sport director เป็นคนที่ดึงนักเตะเก่งๆมาอยู่กับซิตี้มากมายโอ้โหเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการเจรจายอดเยี่ยมมากๆครับเป็นถ้าหากเป๊ปเป็นหน้าฉากเบเกอรี่สไตล์ก็คือหลังฉากที่ทำให้ซิตี้ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จมากมายในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ครับ โดยเบเกอรี่สไตล์เนี่ยตอนนี้ครับเขามีข่าวว่าจะอำลาจากตำแหน่งผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาได้ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาหมดแล้ว พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับ รวมไปถึงเป้าหมายใหญ่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็พาแมนเชสเตอร์ซิตี้ถลิงบัลลังก์มาแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาประสบความสำเร็จทุกอย่างกับซิตี้หมดแล้วหน้าที่ของเขากับซิตี้มันสมบูรณ์แล้วครับเขาก็เลยอยากที่จะลงจากตำแหน่งแล้วก็ไปใช้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้นโดยก่อนหน้านี้เบเกอรี่สไตล์วางแผนจะเกษียณเอาไว้ที่ราวๆอายุ ห้าสิบห้า แต่ตอนนี้มันก็ล่วงเลยมาถึง หกสิบ ปีแล้วอ่ะเบเกอรี่สไตล์ก็มองว่าโอ้เขาอายุ หกสิบ แล้วนะก็อยากจะวางมือแล้วแล้วก็จะอยากจะไปใช้ชีวิตเต็มที่กับครอบครัวทีนี้ครับเมื่อเบเกอรี่สไตล์ออกไปมันหมายความว่า มันก็ส่งผลโดยตรงกับอนาคตของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเช่นเดียวกัน เพราะเป๊ปก็เป็นคนที่สนิทกับเบเกริสไตน์แล้วมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมากๆ สถานการณ์ของเป๊ปครับก็คือสัญญาของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แล้วเป๊ปก็ยังไม่ได้พูดถึงอนาคตเขาแบบชัดเจน แล้วหลายสื่อคิดว่าน่าจะอีกสัก สองสาม สัปดาห์นี้แหละ น่าจะมีความชัดเจนจากทางฝั่งเป๊ปออกมาว่าเขาจะอยู่ต่อหรือวางมือแล้วไปหาความท้าทายใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปนิดนึง ก่อนที่อังกฤษจะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่มาแทนลีคลาสลีย์ เป๊ปเนี่ยมีข่าวเยอะมากกับทีมชาติอังกฤษไม่เว้นแต่ละวัน อังกฤษมีการเสนอโปรเจกต์ไปทาบทามอะไรต่างๆนานา แต่สุดท้ายแล้วครับ ดีลของอังกฤษกุนซือคนใหม่นั้นไปจบลงที่รายชื่อของโทมัสทูเคิลหมายความว่า เป๊ปกับทีมชาติอังกฤษเป็นไปไม่ได้แน่นอนแล้ว เพราะตอนนี้อังกฤษกำลังแฮปปี้กับนายหัวคนใหม่อย่างทูเคิลอยู่ ตอนนี้ครับสถานะของเป๊ปก็คือรอดูว่าจะต่อสัญญาหรือว่าจะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วไปรอดูอนาคตว่าจะไปคุมทีมไหนต่อไหม ซึ่งตอนนี้ครับเบเกริสไตน์ออกไปแน่ๆแล้วผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะวางมือในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ รายชื่อที่น่าจะเข้ามาแทนทางเบเกริสไตน์ครับมีข่าวว่าทางฮิวโก้เวียนนาครับผอ.กีฬาของ Sporting Lisbon นะครับคนนี้คือแคนดิเดตหลักๆเลยที่จะก้าวเข้ามาแทนทางเบเกริสไตน์ครับซึ่งทางฮิวโกวินาเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีมากๆกับกุนซือของ Sporting Lisbon ณ ปัจจุบันอยู่อย่างรูเบน อาโมริมที่เคยมีข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ก้าวมาคุมทัพหงแดงมันหมายความว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าจับสังเกตเหมือนกันนะครับหากสุดท้ายเป๊ป ออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป จริงๆแล้วตำแหน่งกุนซือของซิตี้ว่างอยู่ฮิวโกเวียนาอาจจะมีการติดต่อทาบทามทางรูเบนอาโมริมมาคุมคุมทัพเรือใบสีฟ้าหรือเปล่าอันนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่เป้าหมายสูงสุดของเรือใบสีฟ้าคือการรั้งเป๊ปให้อยู่กับทีมให้ได้ครับทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งเป๊ปให้อยู่กับทีมให้ได้แต่สุดท้ายแล้วหากเป๊ปไม่อยู่รูเบนอาโมริมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาดู choice ต่อไปครับถ้าหากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลือกที่จะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงรายชื่อที่มีข่าวหนักมากๆในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมานั่นคือรายชื่อของชาบี อลอนโซครับมีการรายงานจาก The Atlantic เลยนะครับว่าอลอนโซมีชื่อเข้ามาพัวพันกับการมาเป็นนายหัวคนใหม่ของทัพเรือใบสีฟ้าอลอนโซครับมีข่าวเยอะแยะมากมายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับทั้งลิเวอร์พูลกับทั้งไบเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะอยู่ต่อกับเลเวอร์คูเซ่นครับและเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้มันน่าจะถึงเวลาแล้วที่อลอนโซต้องยกระดับตนเองไปคุมทีมต่างแดนมากขึ้นออกจากบุนเดสลีกาไปคุมทีมใหญ่ๆทีมอื่นบ้างครับซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ้ยมันน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมมากที่สุดแล้วหลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วแชมป์มากมายก็เสกให้กับเลเวอร์คูเซ่นมาหมดแล้วบุนเดสลีกาเดฟเบโพคาวไร้พ่ายทั้งสองถ้วยแล้วก็รองแชมป์ยูโรปาลีกถือว่าเป็นซีซั่นที่สำเร็จมากๆของชาบี อลอนโซบวกกับซีซั่นปัจจุบันนี้อีกก็ยังสามารถลุ้นได้อีก มันหมายความว่าเอ่อดีกรีณตอนนี้ครับชาบีอลอนโซคือโค้ชลำดับต้นๆของยุโรปแล้วที่การันตีด้วยแชมป์ไร้พ่ายและดับเบิลแชมป์ในประเทศมันก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมอลอนโซเก่งขนาดนี้แล้วจะมีข่าวกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หากสุดท้ายแล้วเป๊ปออกไปบวกกับเป๊ปมีความสัมพันธ์อันดีกับอลอนโซด้วยเช่นเดียวกันแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มองไว้คร่าวๆแล้วเลยครับอยากได้จริงๆหากสุดท้ายแล้วเป๊ปออกไปรายชื่ออีกคนหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ครับและน่าจะเป็นรายชื่อสุดท้ายณวินาทีตรงนี้นะครับหากดูจากสถานการณ์ในปัจจุบันหากเป๊ปหมดฤดูกาลแล้วเป๊ปออกไปจริงคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับชาบีเอร์นันเดสครับชาบี้ว่างงานอยู่นะวินาทีตรงนี้หลังจากที่ออกจากบาร์เซโลนาครับซึ่งชาบี้เนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากๆในการมาคุมเรือใบสีฟ้าทั้งหนึ่งพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมากแล้วก็มีปรัชญาการทำทีมมีรากเหง้าฟุตบอลไม่ได้ต่างอะไรกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากมายเลยครับมีต้นกำเนิดมาเหมือนกันรวมไปถึงมีศาสตร์ฟุตบอลที่ได้รับอิทธิพลมาจากโยฮันครัฟเหมือนกันซึ่ง ชาบีเอร์นันเดสเนี่ยเป็นคนสำคัญมากๆที่พาบาร์เซโลนาฟันฝ่าวิกฤตจนสุดท้ายก็ทวงแชมป์ลาลิกาสเปนในในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้แล้วก็พาทีมเนี่ยโอ้โหฝ่าฟันกับวิกฤตทางการเงินมากมายมีการผลักดันให้โอกาสดาวรุ่งเยอะแยะมากมายเปดี้กาบี้เอ่ออเลจานโดบาลเด้โอ้โหลามินยามาลนี่ก็คือผลผลิตของเอ่อชาบีเอร์นันเดสที่ให้โอกาสทั้งนั้นครับสุดท้ายแล้วนักเตะเหล่านี้ก็แกนเป็นแกนหลักขึ้นมาในบาร์เซโลนาชุดปัจจุบันและทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่ภายใต้การคุมทีมของฮันเดอร์ฟิกก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่วางรากฐานและบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เอาไว้นั่นคือชาบีเอร์นันเดสที่สร้างรากฐานให้กับบาร์เซโลนาชุดนี้ให้แข็งแกร่งอยู่ในทุกวันนี้ครับซึ่งโอ้โหแน่นอนพอเป๊ปออกไปคนที่มี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจทำไมถึงถูกยกมาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตสุดท้ายนี้ครับแน่นอนแฟนบอลทุกคนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอาล่ะ choice หนึ่งกอไก่เลยก็คือยังไงก็ต้องรั้งเป๊ปให้อยู่ให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนอาโมริมอลอนโซหรือว่าชาบีเอร์นันเดสสาม choice ที่กล่าวมาหลังจากการรั้งเป๊ปนั้นคือตัวเลือกรองลงมาหากสุดท้ายเป๊ปตัดสินใจอำลาทีมจริงๆแต่ แผนหลักแผน A เลยคือต้องรั้งเป๊ปให้อยู่ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเป๊ปอยู่มันเป็นผลดีทุกอย่างทีมก็สามารถต่อยอดความสำเร็จได้เลยไม่ต้องไปเริ่มใหม่กับคนอื่นแล้วก็มีทิศทางการทำทีมที่รักษามาตรฐานของทีมไว้ได้ไม่ได้มีช่องว่างที่ยวบลงอะไรมากมายนักอันนี้ก็คือเป็นเป็นมาตรฐานที่เป๊ปสร้างให้กับทีมอยู่แล้วว่าเขายอดเยี่ยมมากขนาดไหนโดยมีข่าวอีกครับว่าหากสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้โดนโดนคดีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงจริงเนี่ยก็มีข่าวว่าอ่าเป๊ปน่าจะอยู่เพราะว่าเป๊ปก็อยากแสดงสปิริตในการช่วยสโมสรอย่างเต็มที่ในในสภาวะที่สโมสรเจอกับวิกฤตความยากลำบากแต่สุดท้ายแล้วดีที่สุดเลยคือสโมสรอย่าโดนคดีแล้วเป๊ปก็อยู่ต่อนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคน รายชื่อที่จะเข้ามาแทนเป๊ป กวาดิโอล่ารวมไปถึงเป๊ปจะอยู่ต่อไหม หรือจะพอแค่นี้คิดว่ายังไง คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ วันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อนสวัสดีครับ